สวัสดีครับหมออรรถพรนะครับเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังอีกเทคนิคหนึ่งในการทำผ่าตัด ที่ชื่อว่ายกริมฝีปาก Bullhorn นะครับแต่ว่าเนี้ยจะลึกเข้าไปอีกระดับหนึ่งนะครับเรามาดูกันก่อนว่าในกรณีที่เราต้องการจะยกริมฝีปากนะครับสมมติเราวัดตรงส่วนนี้ได้18นะฮะตรงส่วนนี้เราวัดนะครับก่อนอื่นเราก็วัดก่อนว่าเราต้องการจะลดลงเนี่ยประมาณไหนนะครับเสมมติได้18มิลนะครับนะถ้าเราลดลงประมาณสัก1ใน3ก็ประมาณสัก6มิล5มิล6มิลนะครับตรงส่วนนี้คือส่วนที่เราจะตัดออกไปนะครับนะ อันนี้ในการถ้าหากว่าเราจะประเมินนะฮะ คืออันที่2ก็คือว่าหลังจากที่ตัดแล้วนะครับนะปกติแล้วมันก็จะมีหลายเทคนิคอย่างเช่นเทคนิคนึงคือการยึดเข้าไปเฉยๆยกขึ้นไปนะครับตรงส่วนนี้ก็จะทำให้ ริมฝีปากตรงส่วนนี้สั้นลงแล้วก็เป็นการ lifting หรือการยกขึ้นนะครับนะอีกกรณีหนึ่งเนี่ยก็คือที่ว่าทำเป็นแบบตัว T นะครับตัว T ด้านในมีตัว T ด้านในกับด้านนอกด้วยนะครับตัว T ด้านในเนี่ยก็คือว่าด้านในเนี่ยเราจะมีการตัดยกอีกนิดนึงฝั่งนี้นะครับนะเพื่อเป็นรูปเหมือนคล้ายๆเป็นรูปตัว T อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตัดเนื้อเยื่อตรงส่วนนี้ออกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ดึงตรงส่วนนี้ยกขึ้นไป นะครับก็จะดูเหมือนกับปากมันจะดูเชิดๆนิดหนึ่งนะครับนะหลังจากที่ตัดปุ๊บแล้วก็ ยึดเข้าไปยึดเย็บยึดเอาไว้นะครับแล้วก็เย็บปิดนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นก็ตรงส่วนนี้ก็จะสั้นลงนะครับนะตรงส่วนที่ ถ้าเราแบ่งตรงส่วนนี้นะครับแบ่งเป็น2ส่วนคือส่วนที่เป็น ส่วนที่ว่าใต้ริมฝีปากนะครับกับส่วนที่ตรงริมฝีปากเลยเนี่ยจะสังเกตว่าในการทำวิธีนี้เนี่ยหนึ่งก็คือส่วนที่อยู่ตรงใต้ริมฝีปากตรงนี้จะสั้นลงนะครับส่วนที่อยู่ริมฝีปากตรงนี้นะครับนะตรงนี้จะมากขึ้นนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็นแบบเหมือนupper lip lift เป็นแบบตัว T shape หรือว่าบางคนจะเรียกว่าเป็นปากแมวก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆที่มาเล่าให้ฟัง ขอบคุณครับ